ตอนนี้เราไปปากกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าสวัสดีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
สวัสดีครับคุณสุดาครับสาวแม่ต่ำท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะชาวพะเยาที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคม
วันเด็กเจ้าท่าน
วันเด็กนะครับก็บรรยากาศวันนี้ก็ บรรดาลูกหลานเยาวชนคงจะมีความสุขนะครับ
เจ้า เจ้าท่านผู้ว่าเจ้าเรื่องแรกเลยที่สามไม่ต่ำจะจะเรียนถามท่านผู้ว่าก็คือเรื่องที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะเจ้าได้
ครับ
มอบให้ผู้แทนพระองค์มามอบของพระราชทานให้กับพี่น้อง ตีจังม่วนเจ้าท่าน
ครับ ครับก็ได้ดำเนินการเมื่อวันจันทร์ที่หกมกราคมที่ผ่านมานะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานะครับทรงมอบเพื่อร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนี รองผู้อำนวยการกองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์นำสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด เดินทางมามอบให้กับพี่น้องราษฎรในพื้นที่จังหวัดพะเยาณบริเวณวัดท่าฟ้าเหนือตำบลสะอำเภอเชียงม่วนนะครับซึ่งในวันดังกล่าวนั้นผมผู้ราชการจังหวัดพร้อมกับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพะเยาท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยาท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยานะครับทั้งผู้ว่าศาลทหารตำรวจ ก็ได้ไปทำหน้าที่ในการ รับผู้แทนพระองค์นะครับตามแบบธรรมเนียมพร้อมกับบรรดาส่วนราชการต่างๆทั้งจังหวัดทั้ง อำเภอนะครับมีทาง ท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีทางเกษตรจังหวัดหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆมากมายนะครับทางอำเภอก็มีท่านนายอำเภอมีปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านทางนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆตลอดจนพี่น้องประชาชน ก็ได้มารอต้อนรับแล้วก็ได้รับมอบของพระราชทานซึ่งถือว่า ชาวจังหวัดพะเยาโดยเฉพาะพี่น้องเชียงม่วนนะครับได้รับ
เจ้า
พระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาที่ได้ ทรง มีพระเมตตามีความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยานะครับ
เจ้า
ท่านเดินทางมาจากจังหวัดน่านนะครับก็เลย
อ๋อ
เดินทางเข้าพื้นที่อำเภอเชียงม่วนเลยนะครับ
อยู่ติดกันนะเจ้าเนาะ
ครับก็ได้นำ ถุงซึ่งเป็นสิ่งของพระราชทาน มีทั้งผ้าห่มมีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะฮะจำนวน
เจ้า
หนึ่งพัน ชุดก็ได้มีพิธีมอบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง นำความปลื้มปิติมายังพี่น้อง ประชาชนชาวอำเภอเชียงม่วนนะครับทั้งพันหลายนะครับวันนั้นมากันแบบพร้อมเพรียง
เจ้า
แล้วก็ดีอกดีใจกันนะครับที่ ทางเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมีความห่วงใยถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลนะครับ
เจ้า
โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ การนำของพระราชทานส่วนหนึ่งก็จะมีผ้าห่มมาด้วยพร้อมกับ พวกเครื่องอุปโภคบริโภค
เจ้า
ของใช้ของกินต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ของพระราชทานเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ในช่วงฤดูหนาวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นโชคดีของชาวอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับในเบื้องต้น
เจ้า
ใน เดือนมกราคมครับ
เจ้าเดี๋ยวนี้เราอันจังหวัดพะเยาเขาจะได้รับ พระมหากรุณาธิคุณหลายเรื่องนะเจ้าท่านผู้ว่าเนาะเพราะว่าในเรื่องของการเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีที่จะมาเยือนผอสวของจังหวัด
ครับ
ที่จังหวัดเหมือนกันและเจ้าลาท่าน
ครับ ก็ในช่วงนี้จังหวัดพะเยานะครับก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ได้รับความห่วงใย นะครับจากสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอยู่หลายๆครั้งนะครับ
เจ้า เจ้า
ตะกี้ก็เป็นของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและก็พระวรชายา
เจ้า
นะครับ ในลำดับถัดไปนี่ก็จะมีทั้งองคมนตรีมีทั้ง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะองค์ประธานมูลนิธิพสวหรือหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ
โอ้เจ้า เจ้า
เฉพาะเรื่องของพสวนี่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับองค์ประธานมูลนิธิพสวก็มีกำหนดการที่เสด็จมา เยี่ยมคณะกรรมการคณะอนุกรรมการและอาสาสมัครพสวจังหวัดพะเยาที่จะได้ปฏิบัติงาน
ค่ะ ค่ะ
ในการ รักษา พยาบาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยณโรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมอำเภอเชียงม่วนเป็นอำเภอเชียงม่วนนั่นแหละนะครับ
อ๋อ <laughs> เจ้า
ใน
วันไหนเจ้าเนี่ย
วัน วันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์
อ๋อเดือนหน้าเจ้า
นะครับเดือนหน้ายังมีเวลาแต่ว่าทางจังหวัดก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆในการเตรียมการรับเสด็จ
อืม
ซึ่งก็ได้ไปดูพื้นที่ล่วงหน้านะครับพร้อมกับทางผู้แทนของทางวังเว่นนะครับ
เจ้า
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูพื้นที่ความเหมาะสมว่าจะจัดตรงไหนบริเวณไหนจะเป็นที่ รับลงทะเบียนบริเวณไหนจะเป็นที่ตรวจรักษาจะมีทั้ง หน่วยแพทย์ทั่วไป
เจ้า
แล้วก็แพทย์ทันตกรรมอย่างนี้นะครับแล้วก็
อ๋อทำฟัน
การให้บริการต่างๆนะครับอันนี้ก็ได้
เจ้า
มอบหมายหน้าที่กันนะครับโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมเจ้าของพื้นที่ก็ได้
เจ้า
อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดีทางอำเภอท่านอำเภอ
ค่ะ
เชียงม่วนนะครับทางเทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ ก็ต้องมาช่วยกันในการเตรียมการสถานที่
เจ้า
นะครับเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่จะมารับบริการจากหน่วยแพทย์พสวดังกล่าวนะครับซึ่ง ในส่วนของจังหวัดพะเยาเฮาก็มีคณะ อนุกรรมการพสวประจำจังหวัดพะเยาซึ่งผู้ราชการจังหวัดก็เป็นประธานโดยตำแหน่งและก็มีส่วนราชการต่างๆก็เป็นกรรมการเฮาก็จะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องร่วมปฏิบัติงานโดยในวันดังกล่าวนะครับ
ค่ะ อ๋อเจ้า เจ้า อืม
อันนี้ก็ ถือว่าเป็นเป็นพระมหากรุณาธิคุณแถมงานหนึ่งนะครับนอกจากได้รับของพระราชทานตะกี้ไปแล้วนะครับก็ยังจะมีในเรื่องการตรวจรักษา
เจ้า
พยาบาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะโดย ของหน่วยแพทย์พสวของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับซึ่งเคยเสด็จที่จังหวัดพะเยาเมื่อ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนฟากกว้านวิทยาคม
อ๋อ อ๋อเจ้าจำได้ละเจ้า
นะครับ ในปีนี้ก็จะเสด็จมาที่โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม
อืมเจ้า
อำเภอเชียงม่วนนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับ พี่น้องชาวบ้านทางเชียงม่วน
เจ้า
ที่จะได้
รับเสด็จ
มีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จแล้วก็เฝ้าชมพระบารมีพร้อมกับได้รับ
เจ้า
การบริการจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวนะครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็จะได้ก็
เจ้า
ช่วยกันดูแลความเรียบร้อยความสะดวกต่างๆคือเป็นด้วยความเหมาะสมนะครับเป็นสมพระเกียรตินะครับ
เจ้า เจ้าสามกุมภาพันธ์นะเจ้าท่านผู้ว่าเนาะเจ้าจากเรื่องของสามกุมภาพันธ์นะเจ้าที่เอ่อพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ท่านจะได้เสด็จมาเยี่ยมพสวที่จังหวัดนะเจ้ามาที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมจัด
ครับ
พิธีพระราชทานความช่วยเหลือขององคมนตรีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับก็จะต่อเนื่องกันไปประมาณช่วงกลางเดือนนี้ก็คือ
อ๋อกลางเดือน
วันเสาร์ที่สิบแปดแล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมนะครับ
เจ้า เจ้า
ก็จะมีพระนท่านองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
โอ้
นะครับ
เจ้า
จะได้เดินทาง มาปฏิบัติ ภารกิจนะครับ ในการนำสิ่งของพระราชทานเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการพระราชทานความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชน
เจ้า
นะครับ
ที่ไหน
ที่
ที่ไหนเจ้า
สองจุดนะครับคือวันเสาร์ที่สิบแปด
เจ้า เจ้า
มกราคมในช่วงบ่ายเนี่ย จัดขึ้นที่ โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมทำละนะครับ
<laughs> จังหวัด
ครับคือเปิ้น
โอ้เจ้า สิบ
ระบุมานะครับ
ค่ะอ๋อเจ้า
เปิ้นเปิ้นระบุมาเองนะครับเป็นเป็นการเลือกพื้นที่เองนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะให้บริการในการพระราชทานความช่วยเหลือที่อำเภอเชียงม่วนห้าร้อยราย
เจ้า
ก็คงเป็นสิ่งของพระราชทาน เป็นถุงของพระราชทานนะครับ
เจ้า
อาจจะมีผ้าห่มมีเครื่องใช้มีอาหารการกินเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ
อืมเจ้า
แล้วก็ใน เสร็จภารกิจจากอำเภอเชียงม่วนก็เพิ่นจะมาพักค้างที่ตัวเมืองพะเยา
อ๋อเจ้า
นะครับ แล้วก็ในวันรุ่งขึ้นก็จะเดินทางไปเยี่ยมเยียน ได้มอบสิ่งของพระราชทาน ให้กับพี่น้องทางอำเภอเชียงคำ
เชียงคำ
ที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมในวันอาทิตย์ที่สิบเก้า
เจ้า
มกรานะครับ
เจ้า อ๋อ
ทีนี้การ ที่จะพระราชทานความช่วยเหลือนั้นก็จะมีสี่รายที่เคยทูลเกล้าถวายฎีกาความช่วยเหลือ
จ้ะ เอาที่เชียงคำนี่แหละเจ้า
นะครับ ฮะ
ถึงสองจุด
ทั้งทั้งสองจุดนะครับก็ก็จะมีที่เชียงม่วนหนึ่งรายแล้วก็มีที่เชียงคำหนึ่งรายอันที่เชียงคำหนึ่งสามรายนะครับ
อ๋อเจ้า เจ้า สามลายเจ้า
ก็จะมีทั้งอำเภอเชียงคำและอำเภออื่นที่เหมาะสมที่จะไปร่วมรับนะครับของพระราชทาน
อืมเจ้า
ครับที่เชียงคำการช่วยพระราชทานความช่วยเหลือทั่วไปก็จะมีสิ่งของแห่งละห้าร้อยรายเช่นเดียวกัน
อ๋อห้าร้อยเจ้า
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จังหวัดพะเยาเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับคือเป็นโครงการที่สำนักราชเลขา
อ๋อ
ธิการนะครับ
เจ้า
ทางในวังได้จัดขึ้นมาทุกๆปี นะครับโดยจะเลือก ไปจังหวัดต่างๆนะครับเฉพาะที่อยู่ห่างไกลแล้วก็
อ๋อ
เห็นสมควรนะครับ
เจ้า
จังหวัดพะเยาเราก็มีสองจุดคือที่เชียงม่วนวิทยาคมแล้วก็เชียงคำวิทยาคมในสองวันนะครับ
อืมเจ้า
ซึ่ง จะมีหน่วยงานที่จะร่วมปฏิบัติงานโดยที่สำคัญก็เป็นต้นว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งจะมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
มู
หมอที่เป็นระดับว่าอาจารย์
ดังๆทั้งนั้นก็ท่าน
ดังๆเป็นลักษณะเป็นจิตอาสา
เจ้า
เป็นอาสาสมัครมาช่วยงาน เป็นการถวายงาน
โหเจ้า
นะครับคือคือทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทุกท่านคงทราบนะครับเพราะมีน้องทั้งหลายว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลังๆมานี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย บ่ได้มี เวลาบ่ได้มีโอกาสที่จะได้เสด็จ ออก เยี่ยมเยียน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยตนเองเหมือนสมัยก่อน
เจ้า
นะครับเพราะพระองค์ท่านก็มีพระชนมพรรษานักขึ้นพูดง่ายๆว่าอายุนักขึ้นนะครับการเดินทางก็อาจจะ
เท่า
บ่สะดวกเหมือนเดิมแล้วก็ทาง
เจ้า
คณะผู้ติดตามหรือว่าในส่วนของทางวังเพิ่นก็มีความเป็นห่วงในการที่จะดูแลก็เลย
เจ้า
มีโครงการให้องคมนตรีเนี่ย
อืม
ได้ได้ทำหน้าที่แทน
เจ้า
ปฏิบัติหน้าที่แทนในการที่จะดูแลพระสงฆ์นิกร
โอ้เจ้า
แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโครงการนี้ก็มีที่มาอย่างนี้นะครับ
เจ้า อืม
คือคือเป็นโครงการที่ทำงาน ให้ในหลวงกับพระราชิ้นี
โอ ค่ะ
นะครับออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็นำสิ่งของไปพระราชทานไปมอบให้
เจ้า
นะรวมทั้งที่ได้เคยทูลเกล้าถวายฎีกาไปแล้วเพิ่นก็ตรวจสอบแล้วว่าสมควรที่จะให้การช่วยเหลือเพิ่นก็จะนำความช่วยเหลือมาให้มีพิธีการมอบ
อืม โอ้เจ้าเจ้า
เป็นทางการ นะครับ นอกจากโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งจะมีหมอมาจำนวนนักนะครับ หันว่ามากัน เจ็ดแปดสิบ คนคณะที่มานะฮะ
โอ้
เพราะนั้นไผ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วย
เจ้า
รักษาแล้วรักษาแถมบอกให้หายเนี่ยก็ลองไปหา รอรับบริการเพิ่นไปลงทะเบียนไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าทาง
ไปเจ้าเจ้านะท่านเนาะ
ทางทางฝ่ายรักษาพยาบาลเพิ่นจะมีเจ้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอย่างโรงพยาบาล
เจ้า
ในพื้นที่เพิ่นจะได้ช่วยคัดกรอง
อ๋อเบื้องต้นก่อนเจ้า
ได้สอบประวัติไว้ก่อน ไม่ใช่เปิ้นมาถึงโจโลไปหาเปิ้นเลยนี่มันบ่ได้มันจะเสียเวลา
โจโล <laughs> เจ้า
คนอื่นเพราะคนหลาย
เจ้า เจ้า
นะครับคนอาจจะนับร้อยนับพันนะนะ
อืม
นั้นต้องไปล่วงหน้าไปลงทะเบียนไปบอกกล่าวล่วงหน้าไว้ว่าเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรอย่างแล้วรักษามาแล้วเหมือนใดมัน
เจ้า
หายหายจะได้ไปบอกมันเพื่อจะได้เตรียมการ
เจ้า
นะครับคัดกรองมันฮ้องว่าคัดกรอง
อืม
จัดคิวไว้ให้
เจ้า
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะนอกจากตรวจรักษาโรคทั่วไปแล้วก็ยังมีหน่วยทันตกรรมนั่นแหละ
โอ้ทำฟัน
ทำฟัน นะครับทำฟัน อันนี้ก็มีรถเคลื่อนที่รถโมบายมาบริการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเป็นโอกาสดีแล้วสำหรับพี่น้อง
โอ้ เจ้า
เชียงม่วนกับเชียงคำ
เจ้า
รวมทั้งอำเภอใกล้เคียงด้วย
ตีตีอื่นไปไปได้ก็ได้ท่าน
ไปได้ครับอย่างอย่างเชียงม่วนนี่เขาก็เฮ้ยทางอำเภอเช่นอำเภอปง
เจ้าใกล้ๆหัน
ก็ก็สามารถไปให้บริการได้ตัวอย่างเชียงคำก็อำเภอภูซางอำเภอจุนนี่นะฮะ
เจ้า โอ้
นะครับก็ก็ไปรับบริการกันนะครับ เอ่อนอกจากนี้ก็มีเพิ่นฮ้องว่า สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
มาฮับเรื่องโรงเรียนเหมือนนี้เจ้า
มาตัว นะครับ ครับก็คงมารับเรื่องราวที่เป็นปัญหาทั้งหลายแล้วก็หน่วยที่สามคือสำนักงานอัยการสูงสุด
<laughs> เจ้า อันนี้มา
มาให้ความรู้ในเรื่องกฎหมาย
อ๋อเจ้า
นะครับ
โอ้ย
ก็หันว่าจะมีทางวิทยากรจากสำนักงานอัยการสูงสุดมีรองอัยการสูงสุด
เจ้า โอ
นะฮะเดิน้ทางมาร่วมคณะโดย
เจ้า
เพิ่นมีกำหนดการที่จะนัดหมายนักเรียนโรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมที่จะอบรมให้ความรู้อ่อน
ค่ะ ค่ะโอ้มาบ่เสียเที่ยวเจ้า
นะครับ ครับที่จะได้มีความรู้ในเรื่องความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทั้งหลายทั้งหลายนะครับ
อืม
ที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไป บอกพ่อแม่เพื่อว่ามีปัญหาต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นพื้นฐานความรู้เบื้องต้นที่จะเอาไปร่ำเรียนต่อในวันข้างหน้าเพื่ออยากจะเรียนในด้านกฎหมายด้านนิติศาสตร์ก็จะได้จะได้รู้ไว้ว่า
เจ้า ค่ะ ค่ะ นิติศาสตร์ เจ้า
กฎหมายมันมีความสำคัญจะใดแล้วก็มีประโยชน์จะใด จะมาช่วยในการ ดำเนินชีวิตประจำวันได้จะใดนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นโอกาสแล้วครับสำหรับทั้งสองจุดนะครับทั้งอำเภอเชียงม่วน
เจ้า
ที่โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมในวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคมในช่วงบ่ายนะครับ
สิบแปดเจ้า เสาร์หน้าเจ้า
แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบเก้าที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมตั้งแต่ในช่วงสายนะครับ
อ๋อค่อยขวายน้อยเลยเจ้าท่าน
ก็อันนี้ก็ ก็บอกกล่าวไว้ล่วงหน้านะฮะอาทิตย์หน้าถ้ามีเวลาตันก็จะได้มาย้ำเตือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่สามที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือสำหรับจังหวัดพะเยานะครับผมลำดับมา
เจ้า โชคดี
ตั้งแต่ในเรื่องการ รับมอบสิ่งของพระราชทานที่ตาฟ้าเหนือนะครับโดยผู้แทนพระองค์นะครับของพระบรมโอรสาธิราชแล้วก็ถัดมาก็จะมีกำหนดการ
เจ้า เจ้า
หน่วยแพทย์พสวของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
เจ้า เจ้าแล้วก็
แล้วก็ขององคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ของโครงการ พระราชทานความช่วยเหลือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะฮะสามรายการด้วยกันในรอบ
เจ้า ตอนรับปีใหม่ดีนะท่านเนาะ
เดือนมกราคม ครับโอ้ถือว่าเริ่มต้นศักราชใหม่จังหวัดพะเยาเฮาโชคดี
เจ้า เจ้า
นะครับพี่น้องประชาชนได้รับความห่วงใย นะครับจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินดังกล่าวนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับได้มีความรู้รักสามัคคี
ค่ะ
มีความปรองดองสมานฉันท์นะครับทำให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นเฮาถวายความจงรักภักดีโดยการปฏิบัติ บูชา
เจ้า
สิ่งไหนที่เป็นความดีงามเขาช่วยกัน
เจ้า
นะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดบ่ผิดกฎหมายบ่เบียดเบียนคนอื่น
อืม
ช่วยกันดูแลบ้านเมืองทั้งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เรื่องของการอยู่ร่วมกัน
เจ้า
นะครับ
เจ้ามาตีดอกคำใต้ของเจ้าดอกคำใต้นี่หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้ามาดอกคำใต้จะไปแอวที่ไหนนี่ล่าสุดหันบ่ว่าจะเป็นตั้ง Facebook หรือว่าตั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเจ้าตอนนี้ทุ่งบัวตองหรือว่าทุ่งทานตะวันดอกคำใต้กำลังเป็นที่รู้จักของบรรดาคนหลายๆที่หลายๆแห่งนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าหน่วยท่านไปเป็นประธานเปิดงานทุ่งทานตะวันตีทางอบจ.เป็นจัด
ครับเมื่อวันพุธที่แปดมกราคมที่ผ่านมานะฮะในช่วง
เจ้า
แมลงประมาณสี่โมงห้าโมงแลงก็ปรากฏว่า บริเวณ ทุ่งทานตะวันพื้นที่ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้นะครับ
เจ้า
ถ้าไปจากดอกคำใต้จะไปอำเภอจุนเนี่ยก็จะอยู่ด้านด้านขวามือทางตะวันออกนะครับแต่เดิมพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาโดยนายกวรวิทย์บุญศิรินะครับพร้อมกับ คณะผู้บริหารทางรองนายกทางสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่นก็หันความสำคัญ ในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้เกิดขึ้นรวมทั้งส่งเสริมการมีงานทำสนับสนุนการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจัดโครงการอย่างนี้ขึ้นมาก็จะเกิดประโยชน์หลายๆประการพี่น้องประชาชนก็จะได้
โอ้
มีโอกาสได้รับการส่งเสริมในหลายๆด้านนะครับคือในวันที่แปดวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาวันพุธเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานายกวรวิทย์บุญศิริพร้อมกับคณะเพื่อนเนี่ยจะได้ทำโครงการทุ่งทานตะวันนะครับขึ้น โดยในช่วงประมาณสี่โมงห้าโมงแลงนะครับก็ได้ได้ไปร่วมกันนะครับปรากฏว่าคนมากันมืดฟ้ามัวดินเต็มม่อนดอยนะครับแล้วก็
เจ้ามาดอยคึกคัก
บนดอยบนเนินต่างๆแต่ละเนินก็มี ต้นทานตะวัน
เจ้า
ซึ่งต้นทานตะวันเนี่ยปกติมันเป็นพืชเศรษฐกิจ
โอ้
ชนิดหนึ่งนะครับเป็นพืชพลังงานที่เพิ่นเอาไปทำกลั่นเป็นน้ำมันอย่างพวกนี้นะฮะ
อ๋อ
น้ำมันน้ำมันพืชน้ำมันอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการปลูกเพื่อที่จะได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับจริงๆแล้วก็ถ้ามันอายุแก่เต็มที่มันก็สามารถ
เจ้า
เก็บเมล็ดต่างๆไปไปขายไปกันไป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 ขายให้โรงงานทำทำน้ำมัน
เจ้า ค่ะ
นะครับแต่ก่อนที่มันจะเป็นเมล็ด
ตอนมันบาน
แก่เต็มที่เนี่ยมันก็จะมีดอกตูมดอกจีดอกบานนะก็ใช้เวลา
โอ้งามเจ้าเจ้า
พอสมควรในช่วงที่ออกดอกเนี่ยก็จะงาม
ค่ะ
เหลืองอลามเต็ม
อืมงาม
เนินเต็มพื้นที่นะครับ
เจ้า
อันนี้ก็บางจังหวัดหลายหลายจังหวัดนะเมื่อปีก่อนๆก็ก็มีการจัดนะฮะแต่ว่า ของดอกคำใต้ที่ตำบลป่าซางของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสม นะครับเป็นพื้นที่เนินสลับกันนะครับแล้วก็เป็นผืนใหญ่ติดต่อกันนะครับนับพันไร่
อ๋อเจ้า
เพราะนั้น
โอ้พื้นที่เยอะ
มันก็ดูตะการตา
เจ้า
นะครับ แล้วก็วันนั้นก็ไปร่วมงานกันแล้วก็ทำพิธีเปิดนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักนะฮะ
อืม
ผู้คนแต่งชุดคาวบอยกัน
ขบวยเจ้า
นะครับไปกันทั้งจังหวัดส่วนราชการต่างๆทั้งอำเภอหลายอำเภอทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับรวมทั้งนะครับเกียรติจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดก็ไปท่านอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านวิสุทธิ์
ค่ะ
แสงสุวรรณขี่ม้านำคณะขี่ม้าเข้าไปในงานนะฮะเพราะเพิ่นเป็นนักชมรมขี่ม้านะเพิ่นมีม้า
เจ้า อ๋อ เจ้าเจ้า
ก็สร้างบรรยากาศร่วมกันให้พี่น้องชาวพะเยาเฮาที่ไปร่วมงานดอกคำใต้เนี่ยก็ได้รับความสุขกันนะครับ ก็ได้ผมก็ได้ทำหน้าที่เป็นประธานเปิดให้นะครับเป็นทางการได้บอกกล่าวถึงความเป็นมาจะใดแล้วก็ให้ความสำคัญว่าตรงจุดนี้ต่อไปในวันข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพะเยาแห่งแห่งหนึ่งนอกเหนือจากกวานพะเยา แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆและวัดวารามสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย เราก็มีทุ่งทานตะวันตรงนี้ที่จะเอาไว้ ต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวแขกผู้มาเยือนทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่บ่ไกลเท่าใดจากตัวเมืองออกไปก็ประมาณสักสาวกว่ากิโล นะฮะราวสาวห้ากิโล
เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาพะเยามากวานแล้วก็ มาทางดอกคำใต้ก็สามารถที่จะมาแวะดูดอกทานตะวันบานนะครับในช่วงมกราคมกุมภาก็ยังจะมีให้ได้พอได้หันกันนะครับ ในวันดังกล่าวนั้นก็โอ้มีตังวนท้องฟ้าก็มีอย่างก็ล่มบินเป็นหมู่นะฮะ
อ๋อ
เพิ่นห้องอย่างพารามอเตอร์มา
เครื่องพารามอเตอร์
ครับมาบินโฉบโชว์สร้างสีสันนะฮะตื่นเต้น
สูงเออ ค่ะ
สวยงามนะครับแล้วก็ มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ของจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็มีจำหน่าย
ค่ะ
ผักปลอดสารพิษ
โอ้เจ้า
นะครับแล้วก็พักกลางคืนก็มีการ แสดงดนตรีแนวคันทรี
เจ้า
นะครับ แล้วก็ได้สนุกสนานกันนะครับมีการบริการรถ เอ ที วี
ค่ะ
สำหรับนั่ง ตระเวนชมในพื้นที่นะครับ
ไปพอ เจ้า
แล้วก็มีรถม้ามีม้าให้ขี่อย่างเนี้ยเพราะนั้น
อืม
จากวันที่เปิดงานที่แปดมกรานะครับไปไม่ได้ไปวันนั้นก็ยังมีเวลานะครับลองพาครอบครัวพาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องลูกหลานไปเอา
อืม เจ้า
นะครับแล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศที่สำคัญดอกกำลังเริ่มบานอยู่ของยังเหลือแหมนักอยู่
อืม เจ้าใจเย็น
ฉะนั้นก็ไปเลือกมุมเลือกเนินเลือกจุดถ่ายภาพแล้วก็ส่งภาพไปอวดคนอื่นไปเลยนะฮะทาง
เจ้า หมู เจ้า
ทางกล้องมือถือทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะก็ทำให้จังหวัดพะเยาเรานั้นเป็นที่รู้จักนักยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในแง่ของบรรยากาศการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาแล้วก็สร้างอาชีพสร้างงานให้พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ตัวเพราะคนไม่เอาก็มีโอกาสได้ขายข้าวขายของ
เจ้า อืม เจ้า เจ้าเนาะ
นะครับและต่อไปก็จะมีอื่นตัวมาแถมเช่นพื้นที่อำเภอดอกคำใต้เขามีโครงการที่จะพัฒนาโคขุนดอกคำใต้นะครับ
อ๋อที่ท่านเคยอู้เจ้า
อันนั้นก็แถมเมินประมาณสักกลางปีโรงงานแปรรูปโคขุนคงจะตั้งได้ที่ที่ตำบลบ้านถ้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเส้นทางเชื่อมกัน
ค่ะ อ๋อ เจ้าเจ้า
ฉะนั้นต่อไป เขามาต้องไปแอวทางนั้น ทางภาคอย่างนั้นทางทางภาคอีสานทางหมวกเหล็กทางปากช่องเขาใหญ่นะ
อีสาน <laughs> เจ้า
ถ้าจะมาแบบบรรยากาศคาวบอย
คาวบอย
มาชมทุ่งทานตะวันขี่ม้าพักผ่อนแบบ
อ่า ค่ะ
ผจญภัย
อ๋อ
แล้วก็ได้กินเนื้อสเต็กนี่นะ
ค่ะ
บรรยากาศเฮาสุดยอด
โอ้สร้างดอกคำใต้เป็นแบรนด์ดอกคำใต้เลยเนอะท่านเนาะ
นะ นะต่อไปดอกคำใต้จะดัง
เจ้า <laughs> เจ้า
นะครับความจริงก็ดังมาเมินแล้วนะชื่อเสียงเพราะนั้นต่อไปนี้เราก็จะทำให้งดงามขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่
เจ้า
เป็นเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ที่เรามีอยู่นะครับเพราะนั้นก็ยินดีกับพี่น้องชาวตำบลป่าซางตำบลต่างๆดงสุวรรณตำบลห้วยลานอยู่ใกล้ๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอดอกคำใต้ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับบ้านเราแล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวมาแอวแล้วก็เราก็จะได้ รับประโยชน์จากเรื่องของรายได้เรื่องงานการสร้างงานต่างๆครับ
เจ้า เจ้าเป็นจุดเริ่มต้นอยู่เป็นปีแรก
ก็ต้องขอบคุณทางนายกอบจแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะทางสจทางอำเภอทางอบตในพื้นที่
เจ้า
ร่วมแรงแข่งขันกันครับ
ค่ะ ที่เป็นช่วยกันผลักดันนะเจ้า
ครับ
มาที่เรื่องของแหมอันนี้สร้างชื่อเสียงกับทางจังหวัดเลยเจ้าตันว่าสมัยต่ำนี่หันทันออกข่าวเลยเจ้าเรื่องของการประกวดจังหวัด
อ๋อวัน ครับเมื่อเมื่อวันพฤหัสครับ
เจ้า
ครับก็เป็นการประกวดจังหวัดแล้วก็ ชมรม To Be Number One ดีเด่นระดับภาคเหนือนะครับผมพร้อมด้วย
อืม อ๋อระดับภาค
ผู้บริหารระดับจังหวัดมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายแพทย์สุรินทร์สุมนาพันธ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีท่านผอ.ศรีวรรณปินใจซึ่งเป็นผู้ในการโรงเรียนพะเยาพิทยาคมในฐานะประธานประสานงาน
อ๋อ พะเยา ค่ะ
เขตมัธยม
อืมเจ้าเจ้า
ในพื้นที่นะครับแล้วก็มีคุณมนูญแสงสีจันทร์แรงงานจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็มีทีมงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็มีทางมหาลัยพะเยามีโรงเรียน ดงเจนวิทยาคม
ค่ะ
มี ทางชุมชนบ้านดอกบัวตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยาแล้วก็มีสถานประกอบการหอพักของของซีพีดอมอย่างเนี้ย
อืม ค่ะ
นะครับก็ได้นำเสนอทั้งห้าประเภท นะครับตั้งแต่เจ้ายันบ่ายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่โรงแรมดีเอ็มเพรสจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ทั้งห้าประเภทปรากฏว่าเราประสบความสำเร็จอยู่สองประเภท
เจ้า ประเภทอย่างพ้องเจ้าท่าน
คือจังหวัด
จังหวัด
To be Number One ดีเด่น
จังหวัด To be number one อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็ สถานศึกษาระดับ มัธยมศึกษาคือโรงเรียนดงเจนวิทยาคม
อ๋อ เจ้า
ก็ได้ เป็น โรงเรียน ชมรม To be Number One ระดับมัธยมศึกษาดีเด่น
อืมระดับ
ได้สองรางวัล
อ๋อเจ้า
กตวานี่ก็ได้มีโอกาสได้รับพระประทาน นะครับ
อ๋อ จาก
เป็นเกียรติบัตร จากพระหัตถ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
โอ้ เจ้า
องค์ประธานนะครับซึ่งได้เสด็จมาตอนเย็นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทั้งในส่วนราชการ
เจ้า
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางมหาวิทยาลัยพะเยาทางโรงเรียน ดงเจนวิทยาคมทางชุมชน
ค่ะ
บ้านท่าวังทอง
ค่ะ
ดอกบัวท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยาแล้วก็ทางผู้ประกอบการหอพักมหาวิทยาลัยพะเยา
ค่ะ
นะครับซึ่งได้ได้ร่วมนำเสนอผลงานต่างๆก็ถือว่าจังหวัดพะเยาเฮาก็บ่น้อยหน้าจังหวัดอื่น
อืม
ที่เรื่อง To be Number One ในเรื่องเกี่ยวกับ
เจ้า
ที่จะส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายต่างๆนั้นได้ห่างไกลยาเสพติด
อืม
ตามตามแนว พระราชดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะฮะที่ให้ความสำคัญที่จะให้เยาวชน คนไทยเฮานะครับกลุ่มต่างๆนั้นได้เป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดเอาผลงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่สร้างสรรค์มานำเสนอกันนะครับเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องของ
อืม
กิจกรรมนันทนาการในเรื่องของการกีฬาเรื่องของความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานร่วมกันครับต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะฮะที่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้การสนับสนุนได้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพะเยาโดยภาพรวมครับ
เจ้ามาปิดท้ายรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้ครับ งานของหนูๆน้องๆ
ครับ
หนึ่งในวันเด็กแห่งชาติเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ ก็วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ให้คำขวัญประจำปีวันนี้ว่ากตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคงคำขวัญนี้ก็คงจะ ได้ยินได้ฟังกันตั้งแต่หลายวันรวมทั้งวันนี้ทั้งวันนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็มาเน้นย้ำกันลูกหลานเยาวชนนะครับรอนนักเรียนทั้งหลายนะครับกตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคงจะได้ก็เป็นเด็กดีนะครับแล้วก็รู้หน้าที่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเป็นคนมีวินัยจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราเจริญมีความมั่นคงในอนาคตนะครับวันนี้ก็มีหลายที่ที่จะจัดกิจกรรมกันทั้งในส่วนของศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดพะเยาแล้วก็ที่สวทสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยาที่วิทยาลัยเทคนิคพะเยาที่ศูนย์อุทยานวิทยาศาสตร์
เจ้า ค่ะ
ของ อบจ.ที่ริมกว้านพะเยาแถมหลายๆที่ก็จัดกันนะครับก็คึกคักก็เป็นวันแห่งความสุขของลูกหลานนักเรียนเยาวชนทั้งหลายนะครับก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีความปรารถนามีความปรารถนาดีมีความฮักความห่วงใย
ค่ะ
ก็ขอให้ลูกหลานเยาวชนนะครับนักเรียนทั้งหลายนะครับที่อยู่ในวัยเด็กเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองตามคำขวัญของนายกรัฐมนตรีดังกล่าวนะครับ
เจ้าทั้งหมดนี้ก็คือช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้นะเจ้าเวลาโมจะต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงเจ้าวันนี้จะไม่ตามรู้ว่าสุดาดูงามประกอบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลาเตรฟังกันไปก่อนติดตามประกันใหม่เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ